กินกินไปเหอะเดี๋ยวก็ตายละหว่องไม่อยากอยู่นานนู่นนี่นั่นแหละบุ๋มก็จะตบปากทุกครั้งว่าจะพูดทำไมอย่าร้องไห้ calm down calm down
เราก็ไม่ขนาดนั้นที่รัก
เอาละเอาละ Welcome to พีพิม
Welcome to PREPHIM Channel
Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุ๋มกับหว่องนะคะ
สวัสดีครับทุกคนอยู่ใน recap เพลง
Playback แปลว่า
Payback ของเล่นกลับเล่นหลังทำไมอะ
ของ One Four กับ GSUS2 นั่นเองนะคะ Produced by T-Biggest ค่ะ
เพลงนี้เราว่าจริงๆถ้าไม่มีอีกเพลงนึงเพลงนี้มันจะเป็นเพลงที่สำหรับเราดีที่สุดในปีนี้แต่ก็ยังบอกไม่ได้นะว่าปีนี้จริงๆหรือเปล่าเพราะมันยังไม่หมดปีไงแต่ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้เพราะว่าเพลงนี้นี่เนื้อหามันได้เนื้อหามันดีอ่ะ
พอบูมฟังอ่ะมันเป็นคำที่ไม่ได้ยากคำแต่ละอย่างที่เข้ามามันเป็นคำพูดเฮ้ยมันคือชีวิตจริงมันคือชีวิตของเรา
คือเพลงแบบนี้ครับคนที่แบบไม่เคยผ่านอะไรมาเลยอ่ะแม่งไม่มีทางเข้าใจแน่นอนอ่ะหรืออาจจะเข้าใจก็แบบฟังเขาพูดมาหรืออะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่แบบมึงทำงานอ่ะบางคนอาจจะทำงานตั้งแต่เด็กอะไรอย่างงี้นะก็น่าจะเข้าใจได้หลายคนที่ชีวิตแบบแม่งต้องสู้ชีวิตทำอะไรแล้วมันก็ยังแบบไม่ได้ดั่งใจยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยฟังแล้วมันน่าจะรู้สึกแบบไอ้เหี้ยใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อย่าร้องไห้ calm down calm down
เราก็ไม่ขนาดนั้นที่รัก <laughs> ชีวิตก็ไม่ได้เหี้ย
เอาละเอาละ <laughs> ไม่คือชีวิตมันไม่ได้เหี้ยขนาดนั้นแต่หมายความว่าหว่องเป็นคนที่เวลาทำอะต้องทำให้สุดซึ่งพอมันไม่สุดอะหว่องก็จะแบบอยู่กับตัวเองอะ
จริงๆแล้วอ่ะพูดง่ายเลยก็คือแม่งยังไม่สำเร็จนั่นแหละ
คือในหัวหว่องมันก็จะคิดแล้วก็เก็บไว้
แล้วก็จะเป็นไบโพล่าครับเป็นไบโพล่าแบบว่าไอสัตว์ไม่ทำแม่งไอ้เหี้ย
ใช่ไอ้ <laughs> คุยกับบูมนะ
แม่ง กูแม่งทำเยอะไอ้เหี้ยแม่งไม่สำเร็จสักทีแม่งไม่เอาละพูดคำนี้เสร็จปุ๊บแล้วอีกไม่เกิน5วินะแม่งก็แบบเว้ยก็มึงแม่งไอ้เหี้ยไม่เก่งพอไงมึงยังไม่ขยันมากพอไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
จริงว่องเป็นอย่างนี้จริงๆบางทีบุมหันมาอะอะไรวะอะอะไรบางทีบุมเคยนะแอบอัดเสียงว่องไว้อะว่องพูดดิอะว่องไม่ทำไม่ทำแล้วด้วยเนี่ยพอเช้ามาปุ๊บต้องทำวะ <laughs> ต้องทำงานอะ
คืออย่างที่บอกครับไบโพล่าแดกจริงบางทีมันมีด้านขาวกับด้านดำไงตัว devil กับตัว angel อ่ะมันก็จะตีกันว่าแบบว่าไม่ต้องทำแล้วเฮ้ยมึงต้องสู้อีกหน่อยดิวะอะไรอย่างเงี้ย
ใจ <laughs> พี่หลุยกับจีซัสทูนี่คือสาย lyric เหมือนกันอีกอะ
พระเจ้าพระเจ้า Jesus 2
ค่ะจ้า มาเรามาดูเนื้อร้องกันเลยนะคะมึงเชื่อวันข้างหน้าจะดีมึงเชื่อว่าความถูกต้องเป็นปกติที่มันก็น่าจะมีเนาะความถูกต้องเป็นปกติที่เราต้องน่าจะมีเนาะจะบอกว่าเห็นข่าวเมื่อเช้านั่งดูโหนกระแสที่โดนอุ้มฆ่าหรืออะไรสักอย่างอะคนที่เป็นฝั่งของคนร้ายเนี่ยไม่หนีแต่คนที่เป็นฝ่ายโดนกระทำอะต้องหนี
ใช่เพราะว่าคนร้ายแบบอิทธิพลเยอะ
คือเราแบบตกใจเลยอะ
คือคนร้ายแม่งแบบ คนร้ายแม่งยังแบบว่าลอยนวลแบบว่าอยู่สบายในแบบในพื้นที่นั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่เป็นเหยื่อคนที่แบบเป็นผู้เสียหายไอ้เหี้ยต้องหนีแล้วอะ
เดินได้ ต้องหนีถูกคือโคตรงงเลยใครยังไม่ไปดูไปดูย้อนหลังเลยนะคะเนี่ยความถูกต้องเป็นปกติที่ควรจะมีจริงๆ
เออ มันก็น่าจะมีแต่มันไม่มีไงครับ
ใช่มึงเชื่อว่าบ้านเป็นสิ่งที่น่าจะมีมึงเชื่อว่าความอบอุ่นเป็นสิ่งถ้าได้มีแล้วก็น่าจะดีมึงเชื่อว่ารักเป็นสิ่งที่มึงต้องการมึงอยากให้คนมาอยู่มาแชร์ความสุขความทุกข์กับมึงนานๆอันนี้คือแบบลาวันเดอร์เบาๆ
Verse เนี้ยมันเป็น verse ที่ว่าเราเชื่อว่า เราอยากให้มันเป็นยังไงมันเป็นความคิดเรา มันเป็นแค่แบบในหัวเราความอยากของเรา
มึงเชื่อว่าถ้าทุ่มเทให้มากกับงาน <laughs> มึงเชื่อว่าวันหนึ่งครอบครัวจะมีความสุขตลอดกาลทุ่มเทให้มากกับงาน
อืม อืม
มึงเชื่อว่าโลกใบนี้มันยุติธรรม มึงเชื่อว่าคนเราเท่าเทียมและเท่ากัน มึงเชื่อว่ามึงรู้เท่าทัน มึงเชื่อจริงๆเหรอว่าที่คนเราแม่งเท่ากัน
Verse เนี้ยมันคือเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้มันคือความคิดเรา มันเป็นสิ่งที่ให้เงินเขาควรจะได้ของกลับมา
อืม อ่า
มันคือการแลกเปลี่ยน กูว่าตั้งใจทำงานแล้วกูจะได้เลี้ยงครอบครัวให้สบายได้ มันเหมือนแบบเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ เป็นสิ่งที่โลกนี้ควรจะเป็น เป็นสิ่งที่คนทุกคนคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้น ความหมายมันก็คือแบบนี้
ใช่ มึงพบว่ามันมีวันที่ไม่ค่อยดี มึงพบว่าความผิดพลาดเป็นปกติที่มันก็เหมือนจะมีอ่ะ
เห็นป่ะก็คืออันเนี้ยเหมือนตอบ verse ก่อนหน้าก็คือ
เวอร์แรก
verse ก่อนหน้าคิดว่าไงอะไรยังไง แต่ว่า verse 2เนี่ยออกมาเจอโลกความจริงแล้วเราก็ค้นพบว่าเอ้ยไอ้ข้างบนที่พูดมามันไม่ใช่นี่หว่า
อ่า
มาดูว่าเขาเจออะไรบ้างกับความจริง
ใช่ มึงพบว่ามันมีวันที่ไม่ค่อยดี มึงพบว่าความผิดพลาดเป็นปกติที่มันเหมือนจะมีอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าวันข้างหน้าจะดีแต่ตอนนี้พบแล้วว่าบางวันมันก็ไม่ค่อยดีว่ะความถูกต้องเป็นปกติที่น่าจะมีแต่พอชีวิตจริงอ่ะความผิดพลาดก็เป็นปกติคือแม่งมีความผิดพลาดทุกวันเว้ยในชีวิตจริงอ่ะแต่ก่อนเราคิดว่าทำงานเพื่อให้สำเร็จนะทุกวันนี้การทำงานอ่ะแม่งคือการแก้ปัญหาเว้ยแม่งมีปัญหาทุกวันเพราะว่าถ้ามันไม่มีปัญหาเขาไม่ต้องจ้างมึงทำงานเพราะ
ใช่ ไม่ค่อยดี เออ ใช่ ทุกวัน
Yes.
งั้นเวลาเจอปัญหาทุกคนก็ต้องเซ็งแต่ก็คิดไว้ซะว่ามันก็เป็นอะไรที่มึงต้องแก้ทุกวันมึงต้องเอาชนะมันทุกวันนะครับ
ใช่ ต่อไปนะคะ มึงพบว่าบ้านมึงยังไม่พร้อมจะมีเนาะเราไม่พร้อมมีบ้าน
จริง จริง คือแม่งน่าจะมีอ่ะกูอยากมีคิด
แต่มันก็ยังไม่พร้อมอ่ะ
ยังไม่พอจะซื้อ
มึงพบว่าค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันไม่น่าจะฟรี ไม่ฟรีค่ะโคตรแพงเลย <laughs> มึงพบว่ารักเป็นสิ่งที่น่ารำคาญอึดอัดโมโหแรกๆดีหลังๆไม่ดีโอ๊ยงงยังงี่เง่า
ใช่ใช่ใช่รักแม่งเหมือนจะแบบว่าคือคนที่แม่งยังไม่มีแม่งก็ต้องการแม่งอยากจะมีความรักคนที่มีแล้วถามว่าต้องการไหมเราว่าก็ต้องการความรักนะแต่ว่าความรักนั้นนะมันเริ่ม
อืม มันไม่ได้สวยหรูอ่ะ
มันไม่ได้สวยหรูใช่จริงๆพออยู่ด้วยกันจริงๆแล้วหรือว่าคบกันไปสักพักแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้หวานชื่นเหมือนตอนเริ่มแน่นอน
Yes.
มึงพบกับความอึดอัดที่ดูแล้วมันน่าจะนาน มึงพบว่าถ้าทุ่มเทให้มากกับงาน มึงก็เสมอตัวเหมือนกับเมื่อวาน
เหมือนกันกับเมื่อวานอันนี้แม่งมันคือความคิดจริงๆเว้ยมันเป็นสิ่งที่คนที่ทำงานพบเจอจริงๆว่าไอ้เหี้ยแม่งเข้าไปทำงานวันแรกถ้ากูตั้งใจทำงานนะกูก็จะเติบโตกูจะนู่นจะนี่แต่ว่าเวลาผ่านไปก็จะพบว่าไอ้เหี้ยเท่าเดิมแหละมึงเหนื่อยไปก็ไม่ใช่มึงสบายครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะคือไม่ได้บอกว่าเนื้อเพลงนี้มันผิดนะมันก็ถูกต้องมันก็ใช่คือถ้าคิดแบบนั้นอ่ะมึงก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็เหนื่อยอ่ะเหนื่อยไปทุกวันแล้วก็ยิ่งคิดมันก็ยิ่งเหนื่อยเพราะยังไงมึงก็ต้องทำถ้ามึงยังไม่มีหนทางที่ดีกว่ามึงก็ต้องคิดในทางบวกว่าโอเคกูยิ่งทำเยอะมันก็ยิ่งได้กับตัวกูวันหนึ่งโอกาสเข้ามากูจะได้คว้ามันได้
มันมี แต่มันก็จะมีบางบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีรางวัลให้กับพนักงานไงทำงานหนักมาก of the year นี้เลย of the week นี้เลย มันก็จะมีเป็นแบบประกาศใครทำความดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรให้จิตใจเรารู้สึกว่าเออกูทำงานแล้วกูมีความสุขเป็นการกระตุ้นการทำงานเป็นวิธีวิธีนึง
Yes.
แต่บางบริษัทมันก็อาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่ที่ที่เราทำงานด้วยเนาะ โอเคต่อนะคะ มึงพบว่าโลกใบนี้มันไม่ค่อยยุติธรรม ไม่เห็นจะมีสักคนบนโลกใบนี้ที่มันจะเท่ากัน
ก็วนกลับไปเรื่องแรกเหมือนเดิมที่ว่าเหยื่อต้องหนี
วนกันไปเรื่องแรก ใช่
ผู้เสียหายต้องเป็นคนหนีเหี้ยยุติธรรมสัตว์
จริง มึงพบว่าที่มึงมีไม่เท่ากับมันมึงพบกับเหตุผลว่าทำอะไรที่ทำให้คนแม่งเศร้ากันทะเลาะกันก็เศร้าละแล้ว
เรื่องเงินเนี่ย
เรื่องเงินด้วยมึงถามว่าแล้วอะไรคือสิ่งที่มึงต้องการมึงเหมือนไม่รู้มึงจะอยู่กันไปทำไมนานๆนี่คำพูดหว่องเลย
จริงๆนะก็คือแบบเหมือนพี่เขารู้ว่าเราคิดอะไรบ้างคำพูดแม่งตรงกับความคิดเราทุกอย่างเลยตอนแรกก็เชื่อว่าแบบนั้นตอนเรียนจบใหม่ๆเงี้ยตอนยังเรียนอยู่เราก็เชื่อ
<laughs> คิดอะไรเยอะ เออ กูต้องมีอนาคตที่สดใสอะไรเงี้ย
เอ้ย กูวันข้างหน้าแม่งดีกูจะมีบ้านกูจะมีนู่นมีนี่แล้วก็มาพบความจริงว่าไอสัตว์มันไม่ได้ง่ายอย่างที่มึงคิด
เออ เหนื่อย
มันลำบากกว่านั้นมากมันแบบเราอาจจะไม่เก่งพอด้วยหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วแต่แล้วก็สุดท้ายอ่ะแม่งก็มาคิดว่าไอ้เหี้ยเรากูต้องการอะไรวะเนี่ย
แล้วพอหลังๆเริ่มมีความคิดว่าจะอยู่นานทำไมว่องอะชอบพูดโอ้ยว่องอยู่ไม่ถึงเท่านี้หรอกว่องอยู่ไม่ถึงเท่านี้หรอกก็เป็นโรคจิตไงบูมก็จะตบปากทุกครั้งว่าจะพูดทำไม
บางทีมันคิดไงว่าสมมุติว่าถ้าเรามีเงินเยอะๆเยอะสัสๆอ่ะเราก็คงอยากอยู่นานๆแหละแต่ถ้าเราไม่มีอ่ะถ้าเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นนะเราจะอยู่จนแก่ขนาดนั้นไปทำไมวะอยู่ไปก็เป็นภาระลูกหลานเที่ยวก็ไม่ได้ใช้จ่ายนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้อะไร
เข้าใจเข้าใจ
นึกออกป่ะมันก็ต้องอยู่อย่างเขียมๆไปทั้งชีวิตเหี้ยตายๆไปก็เหมือนกันอ่ะถ้ามึงใช้ชีวิตไม่ได้
ไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีนะคะอย่าทำแบบนั้นนะคะ
ไม่ได้บอกว่าให้ใครฆ่าตัวตายนะในเคสของผมกับบูมเวลาบูมมันว่าผมอ่ะจะชอบว่าแบบ
กินกินไปเหอะเดี๋ยวก็ตายละบอกไม่อยากอยู่นานนู่นนี่นั่น
ผมไม่ได้พูดว่าผมไม่อยากอยู่นานผมพูดว่ากูคงอยู่ไม่รอดจนแก่หรอกก็
นั่นแหละอย่าไปพูดนะคะเราให้กำลังใจตัวเองดีกว่านะคะ
มันคือแบบนั้นมันก็คือ feeling หนึ่งแหละอย่างที่ผมบอกคือไบโพล่าผมก็จะเป็นไบโพล่าเหี้ยแป๊บหนึ่งอ่ะมันก็จะคิดแบบเหี้ยท้อแท้ว่ะสักพักหนึ่งแม่งเอาอีกแล้วไฟมาอีกแล้วอยู่เงี้ยชีวิตวนๆ
ต่อไปนะคะมึงคิดว่าหาคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของรัตติกาลมึงจะรู้สึกไหมที่มึงต้องหายไปสลายไปตลอดกาล
เนี่ยท่อนเนี้ยตรงอีกแล้วคือเวลาที่เราคุยกับเธอบางอารมณ์มันก็มานั่งคิดว่าไอ้เหี้ยแล้วถ้าพรุ่งนี้กูต้องตายจริงๆกูจะรู้สึกไหมถ้าต้องหายไปสลายไปตลอดกาล
ใช่ มึงแค่สงสัยว่าหนังเรื่องนี้ต้องจบยังไงมึงแค่อยากรู้ชีวิตของมึงจะอยู่ไปเพื่ออะไรนิยามสุดท้ายแล้วพล็อตของมึงที่จริงนั้นคืออะไรมึงยังต้องหายใจเพื่อหายไปเพื่ออะไรคำเนี้ยมันคือคำพูดประโยคเดียวเลยคือว่ามึงเกิดมาเพื่ออะไร
ใช่ มันเป็นเหมือนขั้นตอนของชีวิตอะเวลาผ่านไปความคิดเราก็เปลี่ยนไปจากที่เชื่อว่าทุกอย่างจะดีก็มาพบความจริงว่ามันไม่ดีสุดท้ายก็มาคิดว่าแล้วกูจะอยู่ไปเพื่ออะไรเนี่ยถ้าสุดท้ายกูต้องตายมึงยังต้องหายใจเพื่อหายไปเพื่ออะไรท่อนนี้คือที่บูมบอกว่าลึกนั่นแหละคือมึงจะหายใจต่อไปเพื่ออะไรในเมื่อวันหนึ่งก็ต้องตายแล้วมึงจะหายใจไปเพื่ออะไรสุดท้ายแม่งเป็นคำถามว่ามึงเกิดมาเพื่อจะทำอะไรให้กับโลกใบนี้หรือกับตัวเองหรือกับอะไรคือหรือมึงจะอยู่เพื่อหายใจแล้วก็หายไปแล้วก็สุดท้ายตายไปเพื่ออะไร
อืม อืม หายใจทิ้งไว้วันๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
มึงก็ต้องหาให้เจอว่ามึงเกิดมาเพื่อทำอะไรบางคนอาจจะเกิดมาเพื่อเป็นทหารจริงๆ
อือฮึ ไปเรื่องนู้นทำไมอ่ะงง
คนบางคนอาจจะเกิดมาเพื่อเป็นทหารยังไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนายก
อ่ะโอเค
แต่ว่า
<laughs> ต่อไปจิซัตทูนะคะกูล้มลงบนความสำเร็จเมื่อลุกขึ้นมากลับไม่พบใครก็คือกูสำเร็จแล้วแต่กูไม่พบใครเพราะว่ามัวแต่จมอยู่กับความสำเร็จของตัวเองป่ะไม่มีมิตรภาพเพราะว่ากูทิ้งไปหมดเลยอย่างงี้ป่ะ
ก็อาจจะนะเพื่อความสำเร็จก็ยอมแลกมาด้วยทุกอย่าง
เออ กูเคยนอนนับ1ถึง 111 จนครบแต่ยังไม่พบใจนอนนับแกะเพื่อจะหลับอันนี้นอนเพื่อพบกับความรักอะไรอย่างงี้ปะ
คือการนับเลขเนี่ยมันก็คือการที่ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองไงได้คิดทบทวนกับตัวเองคุยกับตัวเองเหมือนเป็นการตั้งสมาธิอย่างหนึ่งอะแต่จนครบแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรใจต้องการอะไรชีวิตกูก็สำเร็จแล้วแต่ก็ยังไม่เหลือใครใจก็ยังไม่สงบอยู่ดีไม่รู้จะหาทางออกยังไงอะไรอย่างงี้ป่ะ
น่าคิดกับความสำเร็จแล้วยังไม่พบกับความสุขที่แท้จริง
เออ ก็คือการที่จะเดินล้มลงบนความสำเร็จได้เนี่ยก็เหมือนก้าวที่1จนถึงก้าวที่101ที่เดินมาเรื่อยๆจนสำเร็จแล้วแต่ก็ยังไม่พบใจอยู่ดีจีซัสทูนี่ดีดีตลอดนะทุกเพลงอ่ะ <laughs> จริงจีซัสทูอ่ะโหด
ลงทุนด้วยทั้งชีวิตให้เป็นงบแต่กับมืดมิดทำทุกอย่างสุดท้ายแม่งทำไมมืดมิดวะไม่พบไฟไม่เห็นเป็นเหมือนดั่งที่คิดไม่เหลือแม้สักมิดก็คือแบบไม่เหมือนอย่างที่คิดเลยว่ะกูไม่มีแม้มิตรสหายเลยนะคะต่อไปนะคะเพราะต่างคนต่างคิดเพราะต่างคนต่างใจเพราะว่าต่างชีวิตใช่ค่ะทุกคนมีความคิดที่ไม่เหมือนกันเลยสักคนต่างไปต่างใครต่างก็ใช้ชีวิตไงบ่องกับบูมก็ใช้ชีวิตเหมือนกันทุกอย่างที่เคยใกล้ชิดเริ่มห่างไปคนที่เคยสนิทกันนะเนาะก็ห่างกันไป
เออพอมึงเริ่มโตเริ่มแก่ขึ้นก็เพื่อนๆก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงคือเพื่อนยังอยู่เหมือนเดิมแหละแต่ว่าเราแบบด้วยเวลาด้วยภาระหน้าที่ต่างๆเราก็จะได้เจอกันน้อยลงนะครับ
จริง ใช่
Yes.
แท้จริงแล้วเราควรใช้ชีวิตระหว่างใดระหว่างจริงหรือระหว่างใจ
อืม โอ้อันนี้แม่งโหดนะว่าแบบจะใช้ชีวิตตามความเป็นจริงของโลกนี้หรือว่าจะใช้ชีวิตตามใจตัวเองอันไหนแบบไหนกันแน่ที่แบบเราควรจะทำที่ยากนะคือมันแล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนด้วยบางคนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ทำอะไรตามใจได้หมดอยากจะทำอะไรในสิ่งที่รักอยากจะทำอะไรก็ทำได้แต่บางคนอ่ะเขาก็ทำได้แหละแต่ว่าด้วยสถานการณ์อ่ะสมมติไอ้เหี้ยที่บ้านกูแม่งไม่มีจะแดกแล้วลูกไม่มีนมเป็นแอกพ่อแม่ป่วยหรืออะไรอย่างนี้นะสมมุตินะมึงต้องทำงานอยู่คนเดียวมึงจะบอกว่าผมจะเลิกทำงานละผมจะมาเป็น
เออ
rapper ไอ้เหี้ยมึงทำไม่ได้ไงแต่มึงค่อยๆทำมันไปได้แต่มึงจะทิ้งมันแล้วแบบทำตามใจทันทีเลยไม่ได้ไงนั่นแหละก็คือควรจะใช้ชีวิตระหว่างใดระหว่างความจริงหรือว่าระหว่างใจเหี้ยตอบได้ยากเหลือเกินนะครับ
มันก็ไม่ใช่ ไม่ได้ ใช่ระหว่างกินหรือระหว่างฝันที่ห่างไกลตามที่หวังบอกเมื่อกี้เลย
ใช่ไอ้เหี้ยแต่ถ้ากูทำเพื่อความฝันที่บ้านกูอาจจะอดตายเหี้ยแม่งยากแม่งยาก
ใช่ต่อนะคะมันไม่มีบทกวีใดเป็นดั่งใจต้องการหากว่าเราไม่เขียนมันแต่เราไม่อาจเขียนอาทิตย์เพื่อเถียงจันทร์คือ
อันนี้คือตอนฟังนะแม่งล้ำมากเรารู้สึกว่า
ว้าว
มันกระแทกใจไหม
เพราะว่าจันทร์กับพระอาทิตย์อะเขาขึ้นคนละเวลาอยู่แล้วเขาไม่สามารถมาเจอกันได้อยู่แล้วสุดท้ายก็เหมือนกันที่เขาใช้ชีวิตในแบบของเขาไปเหมือนคนเราใช้ชีวิตในแบบของเขาต่างคนต่างไปเถียงไปมันก็ไม่มีวันชนะอยู่แล้วเถียงไปก็หาคำตอบหรืออะไรอย่างนี้มากไม่ได้อยู่แล้ว
เราว่ามันน่าจะคล้ายๆกับที่เธอบอกแต่ว่ามันคือคนละเรื่องอะอาทิตย์ก็ขึ้นตอนกลางวันพระจันทร์ก็ขึ้นตอนกลางคืนคือมันคนละเรื่องคนละหน้าที่คนละอย่างอะเถียงกันไปมันก็ไม่เกี่ยวกันนะ
เช้า ตอนกลางคืน ต่อไปนะคะแต่หากยังมีชีวิตจงเขียนคืนเขียนวันเขียนชีวิตคุณเองกำหนดชีวิตตัวเองอะเนาะให้เป็นอย่างใจหากว่าวันใดเจ้าเหนื่อยล้าก็จงนั่งลงเหนื่อยล้าก็นั่งลงนะคะทุกคน
ไม่ต้องยืนอย่างใคร
ไม่เห็นต้องยืนอย่างใครหากชีวิตเป็นดังลมก็ไม่เห็นต้องเป็นดั่งฟืนดั่งไฟ
ท่อนนี้เราก็ชอบนะที่ว่าถ้าเหนื่อยก็นั่งลงซะแต่ว่า คือแม่งเอาจริงนะมันก็สำหรับคนอื่นนะมันอาจจะได้นะแต่สำหรับเราอะเรารู้สึกว่าเฮียกูนั่งไม่ได้อะกูยังไม่อยากนั่งกูยังยืนไหวไงแต่ว่าวันหนึ่งถ้ามันแบบมันสุดแล้วจริงๆอะก็คงต้องนั่งครับมันก็อาจจะต้องปลงว่าแบบเอ้ยได้เท่านี้แหละมีความสุขกับตรงนี้ไปพอใจในสิ่งที่มีอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แม่งยังทำไม่ได้ไง
ต่อไปนะคะแม้ว่าวันเวลามันเปลี่ยนเจ้าเป็นอย่างอื่นอย่างใดแต่จงอย่าปล่อยให้มันทำให้เจ้ายืนห่างใจไม่ว่าอย่างใดหรือเพื่อใครเมื่อถึงตอนนั้นคืนวันจะบอกให้รู้ว่าเจ้าควรมีชีวิตอย่างไรนี่ท่อนนี้ไปซับกับพี่หลุยเปล่า
เฟี้ยวเนาะเฟี้ยวเนาะเขาเขียนเฟี้ยวมากเลยคือถึงแม้ว่าวันเวลาจะทำให้เราเปลี่ยนไปแค่ไหนหรือว่าพบเจอความจริงต้องลำบากแค่ไหนก็ตามอ่ะก็อย่าปล่อยให้ตัวเราอ่ะห่างใจเราเองอ่ะใช้ชีวิตแบบไม่เป็นตัวเองอะไรอย่างงี้ป่ะให้เป็นตัวของตัวเองให้อยู่กับใจเราอย่างน้อยก็ถึงแม้บางทีต้องทำอะไรที่เราไม่ชอบแต่ก็จงรู้ว่าไอ้เหี้ยตัวตนเราเป็นแบบนี้นะเราไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเราทำเพราะความจำเป็นวันหนึ่งก็ทุกอย่างก็จะบอกเราเองว่าเราควรจะทำยังไง
สู้ๆนะคะทุกคนมันคือโลกความจริงอะที่เราต้องประสบพบเจอ
ตอนเขาเขียนนะแล้วว่าเขาคงคิดอะถึงตอนที่เฮ้ยอดีตตอนกูเรียนจบใหม่ๆหรือตอนเด็กๆกูคิดอะไรอยู่ออกมาเป็น verse แรกทำงานไปสักพักหนึ่งไอ้เหี้ยเริ่มพบความจริงตอนที่พี่หลุยเขานั่งเขียนนะเขาคงแบบย้อนกลับไปเยอะมากว่าแบบเฮ้ยกูเจออะไรมาบ้างในแต่ละช่วงชีวิตผ่านเรื่องราวแบบไหนในแต่ละวันมีความคิดแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ GSUS2 ครับจะบอกว่าชอบ GSUS2 เวลาเขียนเพลงมากเวลาเขาลงสัมผัสเหมือนเราจะนั่งดูว่าที่เขาจะลงคำของไอ้นี่ที่แล้วหรือเปล่าคำของบาร์ที่แล้วหรือเปล่าหรือเขาจะลงคำใหม่หรืออะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็จะมาลงคำของบาร์ก่อนหน้านั้นแต่ว่ามันจะดูยาวๆแบบเหมือนจะไม่มาคำนี้แล้วอะแต่มันก็มาเว้ย ฟังแล้วมันชอบโอเคครับทุกคนจบแล้วครับเพลงนี้
อย่าลืมมาดูกันเยอะนะ
ใครที่ชีวิตลำบากสับสนเหนื่อยอะไรอยู่ก็ลองฟังเพลงนี้นะครับแล้วก็คิดตามอาจจะช่วยอะไรได้บ้าง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน